สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับครูนุกกับครูน้ำนะคะ เราก็ จะมาทานยำขนมจีนนะคะวันนี้ รสเด็ด รสเด็ดค่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลย แซ่บๆพริกพันเม็ดค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะกินได้ยังไงนะคะชิมก่อนนะคะวันนี้เราจะอนามัยกันนิดนึงนะคะนิดเดียว
สักหน่อยก็มือละ
อร่อยเนาะ
อร่อย
ไปในตู้ค่ะ
อร่อยมาก
สั่งได้ <laughs> อร่อยมากค่ะตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพอดีค่ะเราหิวข้าวกันมากเลย
ประชุมเพิ่งเสร็จ
ประชุมเพิ่งเสร็จค่ะ วันนี้มีแครอทนะคะ แซ่บเหมือนเดิม ได้อยู่นะ
ได้อยู่
แต่ว่าน่าจะไปปลูกผักให้ดูเนาะแล้วก็เก็บผักจากสวนมากินเองเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก ฟ้าก็ร้อง ฟ้าแลบทั้งคืนเลยค่ะ นอนไม่หลับ แต่ไม่รู้สึกตัว
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากมายแต่เผื่อกินพริกนะ น้ำตาจะไหลเมื่อกี้กินไปแล้ว มันเข้ามา <laughs> ยำมะพริกเราเมื่อกี้
อ่ำอ่ำอ่ำ
อร่อยมากทุกคน ช่วงนี้วิไลเขา work from home นะคะ ก็จะมาทำงานแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็ทำงานที่บ้าน ปลอดภัยค่ะ วันนี้ชัยภูมิไม่มีคนติดโควิด พรุ่งนี้ไม่รู้ แก้คอไม่มีนะคะ มีไหมชัยภูมิ
ไม่น่ามีนะ หมดแล้วมั้ง
แต่ น่าจะหมดแล้ว
ดูเมื่อวาน แกงคอรักษาหายไปแล้ว8 คนเหลือคนเดียวที่กำลังรักษาอยู่
ต้องดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้อย่าอ่อนแอ ทานไปไรเยอะๆป้องกันโควิด ต้นหอมก็เผ็ดนะคะ แต่อร่อย ทุกคนต้องกินผัก
เริ่มเผ็ดแล้ว สีสันไม่น่าเผ็ด แต่อาการเริ่มออก
มี แฟนคลับ inbox มาทักมาถามว่า ซื้อบังแงวที่ไหนนะคะ สั่ง หรือว่า เราจะรู้จักกันอีกในชื่อหนึ่งว่า คอนแลน ลิ้นจี่อีสานนะคะ เขาสั่ง2 กิโล ใครสนใจคอนแลนบังแงวนะคะ สั่งได้นะคะ ค่าส่ง50 บาทเหมา ช่วงนี้ผลไม้ป่าเยอะค่ะ เห็ดก็เยอะ อร่อยมาก
อร่อยจริง แต่เริ่มเผ็ดแล้ว
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะไป ทานอะไรสักอย่างยังไม่บอก ที่สะพานลอยนะคะ ทุกคน เอาหมอนไปด้วย เนียนๆ วิวสวยนะคะ ที่แก้งคอสะพานลอยแก้งคอ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ เผ็ดจริงๆค่ะเอาที่จูไหม คือเราใส่พริกแบบ ยั่วมาก ยั่วโมโหมาก เผ็ดของจริงค่ะ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ไม่ใช่ stand-in นะคะ ร้องไห้ก็สดๆร้อนๆ ทุกคนไม่จะเซต เผ็ดเวอร์ ยำธรรมดานะคะ เขากินตอนเที่ยง ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ไม่ได้ใส่ปลาทู ใส่แค่ผักค่ะ แค่นั้น มีการร้องไห้เกิดขึ้น
เหลือน้ำตาอย่างเดียวตอนเนี้ย
ลืมเอาต้นหอมมาให้บี เผ็ดจริงนะคะ
ปากมีสีเลยไม่ต้องทา
พวกเรากินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ มีวิธีค่ะแต่ว่ายังไม่เฉลยตอนนี้ ถ้าสนใจก็ทัก inbox
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เป็นสปอนเซอร์รอให้เขาเป็นสปอนเซอร์ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ เผ็ดของจริง ตอนแรกว่าจะเป็นนั่งรับลมอยู่กลางแดดตายแน่เลยค่ะ
มันเศร้าเลย
ลืมไปว่าคุณครูตาก็บอกว่าให้ยาไปให้กินต้นไหนสัก ลืม ถ้าไม่กินต้นหอมหมดนะคะว่า น่าจะไม่ไหว <laughs> ยอมรับ ค่ะทุกคน อร่อย มีประโยชน์นะคะกินแล้วแก้มแดงนะ <laughs> แป๊บเดียวมันเพิ่งหายแล้ว
หรอ ฮะ
อาทิตย์หน้ามันจะก็หยุด
มันจะอยู่เวร
เออ
มันสวยเลย
ไม่เป็นไร
อุ้ยไม่สวยไม่สวย
<laughs> เดี๋ยวมา กินข้าวเป็นเพื่อน ทุกคนเชื่อไหมว่าไม่กล้ากินพริกที่มันอยู่ในจาน พอกินเข้าไปแล้วเหมือนใครจะกล้ากินอยากจะรู้เนี่ย พริกเม็ดขนาดนี้
คิดว่าซอยเล็กแล้วเด้
ก็เล็กอยู่ เล็กกว่าก้อนหินอยู่ เนื้อม่วงหาวมะนาวโหไหม
มีเหรอ
มี ออกแล้ว ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้เรากินอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ หรือว่า อยากจะ challenge อะไรก็
ให้โดนพริก
นำเสนอมาได้เลย เสร็จ หรอก
อิ่ม หรือว่าจะไม่หมด อร่อย
มากินผักนี่ให้หมด ก็จะลาแล้ว
ขนาดว่าอิ่มแล้วก็ยังกินได้ต่อว่าอร่อย
ได้
อร่อยอ่ะ
กระเพาะร่วนนะคะ กินได้เรื่อยๆ พริก ท้าทายมาก
เผ็ดจริง เผ็ดจนปากตัด ไม่เป็นไร แต่ก็กิน อร่อย
อร่อยค่ะทุกคน ปลาร้านัวมาก
เพราะชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ต้องกิน
นะคะ ว่าไม่ได้เขี่ยอะไรออกนะคะเขี่ยพริก ไม่ไหวค่ะถ้างั้นช็อก พริกป่นก็พอแรงแล้ว
ไม่ไหว
ถั่ว
อร่อย
อร่อยค่ะสั่งได้ กรอบ โอเคไหม
อร่อยอ่ะ วันหลังกินอีก
โอเค กินอีก อร่อยทุกคน อร่อยอร่อย จะหมดแล้ว
ให้ลุ้น ลุ้นว่าจะร่วงไหม
ทุกคนก็ ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเลิกกินแล้วล่ะ อร่อยนะคะทุกคน ว่างๆก็ทำกินที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคน โอ๊ย ประตู <laughs> เสียงประตูค่ะทุกคน
ใช่
โอ้ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ